นะคุณต๋องนะ โอเคครับ สวัสดีครับคุณต๋องครับ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ
ก็ ไม่ได้มานานนะครับ คุณต๋องสวัสดีนะครับ
ครับผม
ผมก็ส่วนมากก็จะเป็นคลิปที่คุณต๋องถ่ายมาให้นะครับ
ครับผม
ยังมีค้างอยู่ก็เยอะนะครับ แต่วันนี้เราก็มาที่ร้านนะครับ คุณต๋อง
จัดโปรเลย ไม่รอช้านะครับ
<laughs>
มันเหลือแค่เดือนจะอีกไม่ถึง 15 วันเนาะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่า
ยังไงก็รีบสั่งกันตอนนี้เลยนะครับพวกเราก็ส่งกันอยู่ทุกวันนะครับ
ครับผม ครับผมก็
ข้ามทางสปป.ลาวก็เยอะนะครับผม เอางี้ราคาที่ผมจะบอกต่อไปนี้ก็คือก่อนสงกรานต์เนาะ
<laughs> ครับผมครับ
ครับผม เดี๋ยวมาดูรุ่นแรกเลยกันแล้วกันไม่พูดเยอะนะครับตัวนี้นะครับผมฟังเสียงนะครับ
ครับผมรุ่นแรกนะครับผม ครับคุณ
ที่ไหนขาย 5-6 พันผมไม่รู้วันนี้ถ้าดูช่องผมช่องพี่พจน์ยโสวันนี้เอาไป
ครับผม
3,990 บาทนะครับผมให้
3,990 นะครับโอ้ 20
20 ชุดนะครับตัวนี้บลูทูธได้
นะครับ
USB ได้ตัวนี้จะเป็น 12 นิ้วนะครับ
12 นิ้วนะครับผม
ครับผม 12 นิ้ว 2 ใบนะครับ power 500 วัตต์ข้างละ250
ครับ
วัตต์ 1 ตัว
อืม
ไม้นะครับไม้ได้ 2 ตัวนะครับกีตาร์ลงได้เลยนะครับผมบลูทูธได้
ครับผม 3,000 กว่านะครับตัวนี้
3,990 นะครับแคปหน้าจอทักมาเลยนะครับผมฟังเสียงอีกทีหนึ่งครับ
ฟังชัดๆอ๋อได้ได้
นะครับใครสนใจนะครับตัวนี้แคปหน้าจอทักมานะครับ
อืม
ต่อไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้นะครับผม
ครับต่อไปอีกหนึ่งชุดนะครับ
ตัวนี้ใครขยับขึ้นมานะครับจะเป็น 15 นิ้วนะครับ
15 นิ้วนะครับเมื่อกี้
15 นิ้ว
12 นะครับคุณต๋องครับผม
เมื่อกี้ 12 นะครับตัวนี้ 15 เนาะยังไงแคปหน้าจอมานะครับ 15 พร้อมขยายนะครับพร้อมเปิดนะครับ
15นะครับ นี่ครับ อืม
ตัวนี้ผมให้ 4,500 บาทพอนะครับอีก
โอ้โห
20 ชุด
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเสียงที่ออกมาตัวนี้จะนุ่มนะ
<laughs>
รับประกันนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับตัวนี้ 15 นิ้ว 2 ใบนะครับผมตัวนี้
ครับผม
500 วัตต์ 500 วัตต์แล้วก็ตัวนี้อีก100
ครับผม
วัตต์นะครับ
ครับผม
600 วัตต์อยู่แล้วนะครับตัวนี้
โอ้โหเรียกว่าราคาสุดคุ้มดีกว่า
พร้อม ครับผม ยังไงเข้ามาดูช่องพี่พจน์นะครับถูกแน่นอนแล้วดีด้วยนะครับส่งถึงบ้านไม่ต้องโอนเงินนะครับเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านโอเคนะครับผม
ใช่ใช่ครับ ครับผมโอเคครับ
โอเคชุดที่2ผ่านไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับ
ครับผม คือสนใจ
ชุดต่อไป
ชุดไหนก็แคปหน้าจอมาแล้วกันนะครับ
แคปหน้าจอทักหาผมเลยครับผม
ครับผม
นะโมนะ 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 นะโมนะโมนะโมพุทโธ ธัมโม สังโฆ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 นะโมนะนะโมนะนะโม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 นะนะโมนะนะโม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 นะโมนะนะโมนะนะโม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 นะนะโมนะนะโม นะโมนะโมนะโมตั้งนะโมนะมันโตจริงๆตั้งนะโมนะมันโตจริงๆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งไกลและไกลบิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์บิดจนมิดไม่ละสะใจโอ้โห ยามาฮ่าซื้อมารุ่นใหม่เอาบาตรใส่ไว้ในตะแกรงหน้าลูกศิษย์สอนท้ายโทษใครจะว่าให้มันนั่งมาช่วยกินปิ่นโต ฉันตอนเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยสิแล้วค่อยลุกกินเพลเก็บมาม่าไว้กินตอนเย็นดึกดึกก็เล่นอ่ะเย็นตาโฟ ว่าดื่มสุรากล่าวหากันได้พระองค์ไหนวัดได้กันเนี่ยพูดอย่างนี้เห็นทีต้องเคลียร์เพราะในย่านเนี้ยมีแต่เบียร์โอ้โห บอกสักนิดคนที่คิดจะบวชถ้ายังไม่ละก็อย่ารีบมาอวดบวชคาถาไม่ท่องไม่สวดก็อย่ามาบวชให้มันเสียนะโม นะโม นะโมนะโมตัสสะ